เก๋าหรือหนัก
พี่เก๋าไปแล้วไปหาอะไรกินกัน
หรือหนักจริงๆด้วย
เราอยู่ราชบุรีนะคะ วันนี้แม่ขับรถพาเก๋ามาเที่ยว โคโลฟิลฟาร์ม
นั่นไง แม่ไม่ได้ไป
เก๋า อย่าโดดนะลูก แม่ไม่ได้ใส่สายจูงนะ เมลอนปั่นนะคะ น่าจะเป็น signature เพราะอันนี้เป็นฟาร์มเมลอนนะคะ อันนี้จานแรก sausage อะไรนะ
Mixed grill ครับ
Mixed grill sausage มัสตาร์ดน่ากินมาก ของเรา เป็นสปาเกตตี้แซลมอนลมควันนะคะ
ชิม
นี่นะคะ พิซซ่า แล้วก็อันนี้คล้ายๆตอร์ติญ่าเนาะ อันนี้บรรยากาศ ข้างนอกรีสอร์ทนะ เขาบอกว่ามีลำธารด้วย อันนี้ก็คือมุมห้องบ้านเรานะคะ วิลล่า นอนได้6คนนะคะ 2ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องนั่งเล่นนะคะ มา ว้าว ก็จะมีชิงช้า แล้วก็มีโซนตรงจามจุรีตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดู บรรยากาศก็จะแนวธรรมชาติ แต่ว่าแน่นอนเราอยู่ใกล้ธรรมชาติก็จะมียุงเยอะหน่อยนะคะ อาจจะต้องมียากันยุงแต่เราก็ไม่ได้ทำเตรียมมา ฮะเก๋าเป็นไงลูก ฮะเก๋า
โอเค
อันนี้ EP ที่10เท่าไหร่แล้วเก๋า รีวิวเร็ว ฮะเก๋าพาเที่ยวดิฮาร์โมนีราชบุรี วันนี้ผมออกมาเดินอยู่ริมน้ำธารนะครับ ฮะเก๋าจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ใช่ทะเล
ลำธารก็ลำธารสิแม่ น้ำธารคืออะไร
<laughs> มีเสียงก๊อบแก๊บนิดหน่อย
เก๋า
อันนี้แค่ลงไปแช่น้ำได้อะเนาะ
กินแล้ว นี่ถ้าหน้าน้ำน้ำ
จะไปทานน้ำหน้าที่พักนะคะ
แม่ แม่เขาออกไหม
เก๋าลูก เก๋าลงเล่นน้ำไหม
ตรงนี้ลึกนะ
พี่เก๋าเลยพี่เก๋า เก๋าเก๋ารีวิวนะลูก
สวัสดีครับที่นี่คือ Harmony Resort
โอเค แล้วไงอีก ตรงนี้คือที่ไหนของรีสอร์ท
อยู่ตรงลาดลีนะครับอยู่ตรงลาดลีสวนผึ้งลาดลีนะครับมาได้เลย
แล้วนี่ที่มาเดินนี่คือหน้ารีสอร์ทหรือเปล่า
มันจะ ตรงหลังรีสอร์ทจะมีลำธารนะแม่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่หน้ารีสอร์ทแม่ก็ต้องพายเรือเข้ามาสิ
เออ
ตกลงแม่พายเรือเข้ามายังไง
โอเคหลังรีสอร์ทหลังรีสอร์ท
คิดนะแม่แม่คิดก่อนทำคลิปแม่ต้องคิดบ้าง แม่จะไม่คิดอะไรเลยไม่ได้หรอกนะครับ
เก๋า ชอบไหม
ชอบสบาย
เสียงมันก็ดังเหมือนทะเลนะ
ผมเป็นแมวที่เดินน้ำตกเก่งที่สุดผมเดินโดยตัวที่ตัวไม่เปียก เพราะผมให้ป้าเดินให้ นู่นปลาเห็นปลาไหมนะ
อ๋อ แต่น้ำก็แรงอยู่นะเหมือนต้านขาต้านรองเท้าอยู่
ตอนนี้เรากำลังเดินย้อนน้ำกันอยู่นะ
<laughs>
แม่คิดแม่คิด
เก๋ารอแม่ด้วย
เดินเร็วๆอย่าจมเตี้ยง นั่นไงเห็นไหมนะ ดูตามหินนี่มีปลาว่ายอยู่
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวประมาณเนี้ยนะ
บ้าตัวขนาดก็ใหญ่สิทำไมยังมองไม่เห็นเลยตกลงพรุ่งนี้จะมาเล่นน้ำตรงนี้ไหม
ผมว่าผมจะจับปลานะแม่ แม่เอาด้วยไหมเหรอ
เก๋าชอบไหม
ผมเป็นแมวผมจับปลาสบายสบายอยู่แล้ว
ชอบไหมลูก
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยจะพี่ชอบไหมชอบไหม
ไหนเบื้อ นี่นะคะอันนี้จะเป็น โต๊ะอาหารที่เราจะกินตอนเย็นที่นี่นะคะ เป็นของที่รีสอร์ทเลยสั่งอาหารได้ถึง4 โมงแล้วก็จะเสิร์ฟอาหารได้ไม่เกิน2 ทุ่มนะคะ นี่นะ
ตลอด
เก๋ากินหญ้าเหรอ เก๋า
ฮะเก๋า ฮะเก๋า
น่ารักกินหญ้า อืมกินใช่ไหม บอกจะหาที่มันไอ้นั่นยาวๆให้
โอ้ยรู้สึกดีนะที่เก๋าชอบอ่ะ
อืม
งับดังกึก
อืม
กินทั้งเส้นเลยเหรอลูก
อืม ช่วยเขาถอนหญ้า
ผมไม่เคยกินหญ้ามา เออทำไมอยากกินหญ้าเนาะ
อุ้ยเอามือจับด้วยเอามือจับด้วยดูดิ
โอ้
จงอยู่นิ่ง
ย กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อนเลย
โหนานๆจะได้มาเที่ยวนะกินหญ้าเนาะนี่หญ้าอ่อนๆเนาะ
ๆนี่แมวหรือวัวเนี่ย
ไม่แมวมันชอบกินหญ้าแบบนี้นะเวลาเขาเอาไปเดินเล่นในสวนน่ะมันกินใหญ่เลย
อ๋อ กินจริงจังนะเนี่ย
เก๋าเก๋าอ่ะเก๋ากินนะจับมือมาหน่อย ยังเคี้ยวไม่หมดอ่ะมา
เดี๋ยว
ติดฟันครับติดฟัน
เกาเดียวครับเดียว
หมดแล้วด้วยจริงๆนั่นน่ะ
อร่อยปะ
แต่ถ้ากินเสร็จแล้วเขาต้องอ้วกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะขย้อน
อ้วกแล้ว มันก็ขย้อนออกมาพร้อมขน
ขนออกมา
อือหือ
หญ้าที่นี่น่ากิน ดูที่เนี่ยขนาดกินหญ้าก็ต้องไม่ต้องถอนเองมีคนถอนให้
Morning ทุกคนอาหารเช้า ที่นี่เขาก็จะมีกาแฟดริป ด้วยนะคะบดตรงนี้นี่เขาก็จะเสิร์ฟสลัดน่ารักน่ารัก เนี่ยนะคะ เป็นสลัดมีผักแล้วก็ มีพวกข้าวโพดกล้วยนะคะ เราทานมาแล้วเมื่อวานอร่อยมาก ส่วนคนนี้พี่เก๋ากินอะไร พี่เก๋ากินอะไรลูก
สเต็กทูน่าก็ได้
ที่ปิ้งขนมปังด้วยนะคะที่ปิ้งขนมปัง น่ารักมาก แก้ว เป็นเซตเราสั่งเป็นข้าวต้ม
โอ้โห
ก็เป็นเซตไข่ดาวนะ อันนี้ค่ะมีโยเกิร์ตกับนมสดด้วย เก๋าไปกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็ไปไหน พี่เก๋าจะไปไหนครับ
ไปสวนผึ้งไฮแลนด์
ไปสวนผึ้งไฮ
ไม่ใช่สวนผึ้งไอซ์แลนด์
<laughs> สวนผึ้งไฮแลนด์นะ โอเค
เดินเล่นในนี้ก่อนไหม ในรีสอร์ท
ได้ เดินเล่นเราเดินเดินเล่นก่อนไหมล่ะ
ได้นะเราไม่เคยเดินไปดูเลยไป
เออไป ไป
เขาบ้านเทียนหอมแสดงว่าต้องมีเทียนหอมขาย
เออใช่มันสบาย
ดีนะเป้ตรงนี้นะนี่
นี่ไหมดูปลา
เป้สามารถเปิดได้
มันมีสองอันไม่เหรอ
ไม่ตัวรับสัญญาณมันหมด ฮะเก๋าเป็นไงลูก กุ๊ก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 
สวรรค์ไดมอนด์
ไดมอนด์อันนี้หรือเปล่า
<laughs>
โอ้
ว่างๆพามาเที่ยวดิ
เก๋าเห็นไหมนะสีเดียวกับเก๋าเลยแต่มันไม่ใช่
<laughs> เก๋า
นี่ตรงนู้นมีไอ้โต้งด้วย
นี่ดูไก่ เก๋าชอบไก่ไหม สนใจใหญ่เลย
ชิมไหมลูก
ตัวนี้ผมไม่เคยเจอ
โอ้โหนู่นนู่นนู่น
โอ้ ฝูงไก่ออกมาเต็มเลย
<laughs> เก๋าเก๋า เก๋านี่เห็นไก่ไหมเก๋า เกิดมายังไม่เห็นไก่เลยทีเนี่ย
ไข่แล้วเนี่ย ไข่นั้นใบแล้ว
หา เออใช่ไข่แล้ว